สวัสดีค่ะ มาพบมาพ้อกันกับครัวแล้วแต่อยาก by แม่อันดาคือเก่าคือเดิมนะจ้า มื้อนี้แม่อันดาสิพาพี่น้องมาเฮ็ดข้าวผัดหมูสามชั้นใส่ไข่ แล้วก็ใส่แครอทแซ่บๆ เนาะจ้า วัตถุดิบที่เฮาสิใช้ในมื้อนี้ก็สิมี ข้าวสวย ไข่ไก่ กระเทียม บักเขือเทศ ต้นหอม ผักชี หมูสามชั้น ผงปรุงรสหรือว่ารสดี น้ำมันหมู ซีอิ๊วขาว ซอสหอยนางรม ซอสฝาเขียว ผงชูรส แล้วก็น้ำตาลทรายเนาะค่ะ ก็สิมีแครอทกับซีอิ๊วดำเพิ่มเข้ามานำเนาะจ้า พอดีแม่อันดาลืมเนาะค่ะพี่น้อง ก่อนอื่นเลยนั่นแม่อันดาก็สิเอาบักเขือเทศที่เฮาเตรียมไว้มาหั่นให้มันเป็นชิ้นแต่พอดี หลังจากนั้นเฮาก็สิมาหั่นต้นหอมเตรียมไว้ ตามด้วยหมูสามชั้น หมูสามชั้นมื้อนี้แม่อันดาก็สิบ่ได้ใส่หลายปานใดเนาะจ้า เสร็จแล้วแม่อันดาก็สิเอาแครอทที่เฮาเตรียมไว้มาหั่นให้มันเป็นชิ้นตามที่เฮาต้องการ หลังจากนั้นเฮาก็สิเอากระเทียมที่เฮาปอกเปลือกแล้วก็ล้างน้ำไว้เสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วเอามาตำให้มันพอแหลก พอแต่ว่ากระเทียมของเฮาแหลกแล้วแม่อันดาก็สิเอาไข่ไก่ที่เฮาเตรียมไว้มาตอกแล้วก็ตีให้มันเข้ากันเนาะค่ะ มื้อนี้แม่อันดาก็สิใส่ไข่ไก่ทั้งเบิดสามหน่วย ตอนนี้แม่อันดาก็ได้เตรียมวัตถุดิบไว้เสร็จสรรพเรียบร้อยทุกสิ่งทุกอย่างแล้วเนาะจ้า ต่อไปเฮาก็สิมาเฮ็ดกันเลยค่ะ แม่อันดาก็สิเอากระทะขึ้นข้างไฟ ใส่น้ำมันหมูลงไปหน่อยหนึ่ง ตามด้วยกระเทียมที่เฮาตำไว้ใส่ลงไป หลังจากนั้นเฮาก็สิคั่วสิเจียวกระเทียมให้มันพอหอมเนาะค่ะ พอแต่ว่ากระเทียมของเฮาเริ่มหอมเริ่มเหลืองได้ที่แล้ว แม่อันดาก็สิใส่หมูสามชั้นที่เฮาหั่นไว้ใส่ลงไป แล้วก็ตามด้วยไข่ไก่ที่เฮาตอกไว้ใส่ลงไปเนาะค่ะ แล้วเฮาก็สิผัดให้มันเข้ากัน หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิเติมน้ำเปล่าลงไปจักหน่อยหนึ่ง แล้วก็ตามด้วยบักเขือเทศ บักเขือเทศมื้อนี้แม่อันดาก็สิใส่ทั้งเบิดสามหน่วย ก็สิเป็นบักเขือเทศหน่วยใหญ่เนาะจ้า แล้วต่อไปแม่อันดาก็สิเอาข้าวสวยที่เฮาหุงสุกเรียบร้อยแล้วใส่ลงไปประมาณ 3 ทัพพีพูนๆ เนาะค่ะ เสร็จแล้วเฮาก็สิผัดส่วนผสมทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเข้ากัน ในการผัดเฮาก็พยายามผัดอย่าให้ข้าวมันติดกันเนาะค่ะ อย่าให้มันติดกันเป็นก้อน เสร็จแล้วแม่อันดาก็สิใส่แครอทที่เฮาหั่นไว้ใส่ลงไป แล้วก็ปรุงรสด้วยซอสฝาเขียว ตามด้วยซีอิ๊วขาว แล้วก็ผงปรุงรสหรือว่ารสดี หลังจากนั้นเฮาก็สิผัดส่วนผสมให้มันเข้ากันอีกเทื่อนึง แล้วแม่อันดาก็สิใส่น้ำตาลทรายลงไป 2 ช้อนชา ตามด้วยผงชูรส 1 ช้อนชา แล้วก็ตามด้วยซอสหอยนางรม ซอสหอยนางรมนี่คันแม่นว่าผู้ใดมักหลายก็ใส่หลายๆก็ได้เนาะจ้า หลังจากนั้นเราก็สิผัดส่วนผสมทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเข้ากัน แล้วแม่อันดาก็สิเพิ่มสีสันด้วยซีอิ๊วดำจักหน่อยหนึ่ง เสร็จแล้วเราก็สิผัดส่วนผสมทุกสิ่งทุกอย่างให้มันเข้ากันอีกเทื่อนึงเนาะค่ะ หลังจากนั้นแม่อันดาก็สิใส่ต้นหอมที่เราหั่นไว้ใส่ลงไป แล้วเราก็สิผัดส่วนผสมให้มันเข้ากัน หลังจากนั้นเราก็สิซิมรสเบิ่ง คันแม่นว่าพอดีแล้วเราก็สิปิดแก๊สแล้วก็ตักพร้อมเสิร์ฟได้เลยเนาะค่ะ เป็นจั่งใดแหน่ค่ะ เมนูมื้อนี้เป็นตาแซ่บบ่จ้า สุดท้ายนี้แม่อันดาก็ขอฝากพี่น้องซอยกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม แล้วก็ซอยเป็นกำลังใจให้ข้อยแหน่เด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆค่ะ